เอาเพื่อนๆมาดูหว่านปุ๋ยครับ วันนี้น้องสาวมาหว่านปุ๋ย เปลี่ยนแบตอีกแล้ว พนักงานเปลี่ยนแบต นี่ครับ สองเผาเออเลย เติมปุ๋ยด้วย เปลี่ยนแบตด้วย
ฝึกงานใหม่ค่าแรงมื้อละ100
<laughs> ไปเสร็จแล้วไปบินต่อ ข้ามภูเขาข้ามคลองไปเลย ไปแล้วครับ ปึ๊บ อ้าว สะดุดอะไรเนาะ